สวัสดีครับก็ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสามครับปุ๋ยรุ่งอรุณลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครับ ในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ จิ้งจอกอีสานยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของนครราชสีมายูไนเต็ดณสนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี
ใครเบอร์ไหนบ้าง ครับต่อเลย เบอร์เครื่องอ่ะ
นี่คิกออฟแล้วครับ
ตอนนี้บอลมันเป็นในส่วนของเจ้าบ้านครับโอ้ลูกนี้ลูกนี้ว่าไงครับซาเลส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 โอ้โอ้โห
ยังไง มองแล้วเปิดบอลเข้ามาหน้าประตูไม่ได้โมงครับ อือหือยังไง เป็นประตูหรือฟาวครับน่าจะฟาวครับ
เอาละครับบอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับแต่ลูกนี้โอ้ยาวไปครับยังให้เพื่อนได้
ยิง โอ้
หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังวิ่งมาหน่อย นี่ไม่พลาดครับของด้านอุดร
กระชากไปเอง เวทแต่ลบ
โอ้ย
แต่ลบ
อุ้ยเอ้ย
ลูกนี้
เอ้ย
มาครับเรียบร้อย
สาเลส
สโมสรอุดรยูไนเต็ดทำประตูขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขเก้าเจ้ากระโดด
อะไรเลยวันนี้
จาก
อ่าลูกนี้ว่าไงครับลูกนี้ว่าไง
ยกยกบอล ไม่ฟาวไม่ฟาวโอ้ล้ำหน้า
ลูกนี้ ลูกนี้น่าจะโดนมือผู้รักษาประตูนอกเขตหรือเปล่าครับต้องดูดุลพินิจของทางด้าน ผู้ตัดสินนะครับ
โอ้ชิบหาย
นั่นไงครับ
ของทางด้านอุดรมีผู้เล่นอยู่ สองคนด้วยกัน ลองดูครับว่าใครจะเป็นคนรับผิดชอบ โหเตนโยรับผิดชอบโอ้ก็ยังไม่พ้นมือของทางด้านอิสันของเพื่อนแล้วเปิดเอามาครับ สองคนด้วยกัน ยิซาเลสซาเลสยังไงล็อกหนึ่งแล้วยิงครับตรงนี้ไม่พลาดครับผม
สโมสรอุดรยูไนเต็ด
เจ้าบ้าน โหเตนโยเปิดมาหน้าประตูไขวิทย์ได้โมง ไม่ ลูกตีไม่พลาดครับสำหรับด้านกวิท ทางด้านซ้าย ก็กลายเป็นว่าผู้ตัดสินให้สัญญาณครับหมดเวลาการแข่งขันสำหรับครึ่งเวลาแรกครับอ้าวกลายเป็นศักดาเปิดมาหน้าประตูลูกนี้ได้โมงครับ ไม่เหลือครับลูกนี้ กลายเป็นห้าประตูต่อศูนย์ครับ ซาเลส ส่งหลังคืนไปถึงผู้รักษาประตูอดิศักดิ์อดิศักดิ์ไม่ไปครับ ศักดา เปิดยามาที่นิวัฒน์ ไม่มีธงครับเก็บบอลได้ รอจังหวะครับไหลสั้นๆมาที่โกเมส ลงมาตรงกลางและยิงครับตรงนี้อือ บอลที่โกติโยโกติโยยกบอลมา ซาเลส เก็บบอลได้ไหลสั้นๆเลยครับลูกนี้เปิดมาตรงหน้าประตูอืลูกนี้นิวัฒน์ ช้าไปนิดนึง
นะครับส่งคืนมากะว่าจะใส่พานให้เพื่อนไม่ถึงพานครับ โดนสกัดก่อนเอาแล้วครับจังหวะนี้ทางด้านทีมเยือนโอ้โหเหลียงจี้เข้ามาน่ากลัวครับแล้วก็ยิงเลยครับลูกนี้ เป็นประตูแล้วครับโอ้โห ทุ่มเร็วทันทีครับ ไปเองครับไม่คืนให้เพื่อนด้วย กระชากถึงเส้นหลังได้เปิดได้เปิดลูกนี้โหม่งคนเดียวโล่งๆเลยครับผู้เล่นหมายเลขเก้า
บอลยังอยู่ที่ทางด้านนครราชสีมาแต่บอลได้สวยครับลูกนี้ลองยิงไกลครับโอ้แต่ว่า ล้นออกหลังไป โอเคครับผู้ตัดสิน เป่านกหวีดให้สัญญาณหมดเวลาการแข่งขันสำหรับครึ่งเวลาที่สอง
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ ผลปรากฏว่า เจ้าบ้านครับที่เกาะอีสานอุดรยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าครับเอาชนะไปด้วยสกอร์ หกประตูต่อหนึ่งครับ
โอเคครับ